ของมันนี่นั่นน่ะอันนี้อะไรจะได้อ่ะ ประกาศผู้ใดเป็นเจ้าของให้รีบออกไปจะไม่ได้ส่วนบุคคล เดี๋ยวขอขอหาสักครั้งไข่อู้เวลามีไข่อู้เขาคือเขาพอนี่เลย
ถ้าท่านมีเฟซมีอย่างก็ลงได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นที่มันเป็นที่ถูกต้องครับ
บอกว่าเบอร์สามมันต้องอู้ตัว
โอ้เดี๋ยวไม่ว่าจะไม่ว่าคนละอย่างครับ
บ้านเลยบ่
ว่าว่า พอดีว่ะ เดี๋ยวเว้ย
เป็นไปไม่ได้
เจ้าของบ้านมาไหนหลังหลังนี่กะหลังเก่านี่กะ
ใช่เจ้า
บ้านนี่มันพักอาศัยอยู่หลังนี่ อันนี้เป็นบ้านล่าง
ได้ครับ
เนี่ยติดป้ายเลยนะติดป้ายนะ
ไม่ได้ครับมัน
สัมภาษณ์ติดป้ายเลย
เอาเจ้าบ้านรวมๆกว่านี้เลยบ่
กะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเจ้าพ่อเลยนะ
เอาได้เลย
เอาติดป้ายเลยครับ
อันนี้บ้านไหน
บ้านคนที่ชื่อนะกะ
บ้านที่เกิดที่ผ่านเนี่ย
จริงๆบ้านเป็นหลังพูดแล้วผมซื้อที่นี่ผม ผมซื้อที่นี่แล้วผมจะอ้างว่าซื้อที่นี่ อันนี้ ถ้าพวกเขานี่
เชื่อว่าตอนที่ได้ไปของเขามา อาจจะทำกับ เจ้าหน้าที่คนไหน
เนื่องจาก เราได้รับเทศบาลเมืองเขลางค์นครนะครับได้รับการร้องเรียนจากพี่น้อง ในชุมชนบ้านฟ่อนนะครับว่ามีบุคคลนะครับได้มาลุก ที่สาธารณะนะครับและก็ได้ทำคำร้องไปถึงทางเทศบาล โดยท่านนายกได้มอบหมายให้ผมในฐานะที่เป็นที่ปรึกษานายกนะครับได้มาติดตามและเราได้มาเจรจาให้เขารื้อถอนนะครับแต่เขาไม่ยอมเขาจะใช้สิทธิทางกฎหมายแต่ของเราก็ไปตรวจสอบแล้วว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะนะครับชาวบ้านใช้ประโยชน์มาตั้งหลายสิบ เป็นหลายสิบกว่าปีแล้วครับนะครับแล้วก็ตอนนี้เขายังไม่ยอมเขาก็ได้มาล้อมรั้วนะครับเพื่อจะเอาเป็นของเขานะครับทางเทศบาลก็ได้เอานำใบประกาศมาติด นะครับให้เขารื้อถอนนะครับภายใน สามถึงสี่ วัน ถ้าเขายังไม่ดำเนินการทางเทศบาลก็จำเป็นจะต้องดำเนินการแจ้งความ ดำเนินคดีกับผู้บุกรุก แล้วก็ให้เอ่อทำหนังสือไปทางกรมที่ดินที่ดินจังหวัดมาสอบเขตครับ แล้วก็จะเพราะที่ตัวนี้นะทางชาวบ้านเขายืนยันว่ามันเป็นที่สาธารณะนะครับและชาวบ้านก็ใช้ประโยชน์มาร่วมกันนะครับ ดังนั้นเอ่อทางเทศบาลโดยการนำของท่านนายกนะครับได้ความเป็นห่วงกับพี่น้องชาวชุมชนบ้านฟ่อนนะครับ เราจะทำเรื่องนี้ นะเราน่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ ในเมื่อเขาว่าเป็นสิทธิ์เขาเราก็ต้องพิสูจน์กันในด้านกฎหมายตอนต่อไปครับ